รีบๆซะ มีคนโยนแน่เลย ฮัลโหล
อืม แบงค์รีบโดดอ่ะ
ไม่รีบ
เต็มปากเต็มคำได้ใช่อยู่ไอ้คนกิน
โยนแล้วหนึ่ง โยนแล้วหนึ่ง
โยนแล้วหนึ่ง
มีนะพี่อ้อมอยู่กับ
มีคนมีคน
มีตามพี่
พี่
มีตามพี่สองคน
ใช่พี่ก็ระวังตัวเองแล้วกัน
ระวังตัวให้ดีนะ
เข้าลงไปข้างล่างก่อน
เฮ้ยสองตี้เหรอข้ามมาติด
เออของตี้
มาติดตรงนี้
อืม เข้าได้ละเข้าได้ละ สองตีมยิงกันอยู่เนี่ย
เออ ปล่อยมันยิงมา
มาเจอ RE กูยิงกอแตกแน่ไอ้สัส
ข้าวนี่ โบะ
อะไร โอเค
I could use that.
มันยิงกันหมดแล้วนี่หว่า
ข้างใน
แป๊บนึง
ข้าวหมดแล้วสองตี้เลย
โอ้ตายแล้วไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์
Good work team ฮัลโหล
ไอ้แบงค์เก็บหมดเลย
ไอ้แบงค์เก็บหมดเลย
เก็บหมดเลย ไอ้เหี้ยมันจะตายอยู่แล้วสองตัวพี่
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยเหรอ
คือผมยิงพาเลอร์เข้าไปแบบปรึดปรึดหมดเลยอะ
<laughs>
คือแบบมันกำลังจะตายกันอยู่แล้วอะ
ดีมาก ดีมาก
Heavy extended heavy mag here. Level 2.
ผมไม่ได้ตั้งใจ
แต่ข้าวเห็นเหมือนคนโดดตรงนี้อีก ไหม
Enemy over there.
อ้าวเห็นอีกแล้วเหมือนอีกแล้วอย่าเหมือนมีไหม
ระวังนะ ให้ระวังอ่ะ
มีก็บอกมีอย่าบอกเหมือน
นี่ไง เมื่อกี้เห็นมัน
มี
ใช่
สลิงขึ้นไปอ่ะ
Target spotted.
ป้าย
เฮ้ยเมื่อนอีกแล้ว สรุปมันสลิงขึ้นไปข้ามีกรอบฟ้าข้างล่าง
ใช่ โอเค
โอเค
Light ammo here.
ไลฟ์เยอะมากบอกให้
มีแม็กไลน์มา
ก็ฟ้า
มามือ
ข้าวก็ฟ้าอยู่ตรงนี้ข้างล่างอ๋อโอเคเก็บแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ไม่มีคนฟาร์ม มีคนลอก
นายว่าซิปไลน์
ไทยสนายเอาไทยสนายมาให้
Marine sniper stock.
ไหนวะ
ข้าว
ใครมัน zipline ไปแล้วมันไม่เก็บของเลย
<laughs> เออมัน zipline ได้ดีมาก
มัน
คลองมันทิ้งไว้ให้หมดเลย
มันมีใช่ไหม
กองเกิงไม่เปิดเลย
ใช่ เอาละโดนละโดนไปหนึ่งดอก
ไอ้เหี้ย เหมือนให้เรารออ่ะเหมือนให้เรารออ่ะจริงๆ เหมือนให้เราแบบจึกจังงึกจังงักกึกกึกกักกักรอ
Gotta hop up here.
เยี่ยมเลยเว้ยลงไปเต็มปาก
อืม หมูกรอบติดฟันเลย เจอแม็กไลน์บอกด้วย
เออ
แม็กไล
แม็กไลน์
New kill leader.
แม็กไล
แม็กลา
Energy ammo here.
แม็กลา
แม็กไลน์ไง
แม็กไล
Got an extended energy
ไง
ก็แม็กอะไรอ่ะเออ
mag here. Level 3.
ก็กูมองแล้วว่าไงว่าแม็กไลน์
ก็แม็กอะไรอ่ะ
แม็กไลไม่ใช่แม็กอะไร
กวงตรงติ่ง กวงตรงติ่ง
กินก่อน ไม่มีใครเห็นหรอก
เจอแม็กไลน์
แอบนั่งกินข้างบนเนี่ยไม่มีใครเห็นหรอก
เลเวล 3
เอามือโซยเลย
เออ
โอ้
Heads up. The ring's moving.
แล้วแผงเมื่อวานมันก็ยังติด
กูก็รีบพันไปดู
<laughs>
<laughs>
พูดยาวไง
บ้า
backpack backpack เฮีย
มีนี่ไหม
I need a hop up. Dual shell.
ดูชิล
เออเนี่ยให้มาพอยของจริง
Using grapple.
ไม่มีคิวแบตเลย เออแม่งติ๊กแล้วก็เก็บไอ้ซัด
I love loot.
คนครับคนครับ
เฮ้ยมีคนครับมีคนครับ
อ้าวปิงอะไรเนี่ยเข้าดูไม่ออกเลย
อยู่ตรงนี้ครับ
โอเคโอเค
Thermite grenade out. Frag out.
แล้วก็รอก่อนกับแตก
Airstrike.
มันแอสไซอ่ะ
เก็บขโมยของมัน
<laughs> แบงค์บอกอยู่ตรงไหนตรงไหนปิง
ไม่หน่อยน้องหนึ่ง หน้าผมหน้าผม
มองไม่เห็นเลย
ข้างล่าง
มันสโมกมืดมาก
ข้างล่างใต้สะพานใต้สะพาน
พี่ออฟมา
น็อกไปหนึ่งละ
มันวิ่งอู้เลย ตามไปเลยตามไปเลยมันทิ้งแล้วไปนู่นแล้ว ขับรถหนีขับรถหนี
Broken enemy shield.
ก็แตกตัวหนึ่ง
Reloading.
หนึ่ง
แล้วเราทำไงอันตีขึ้น
มันไม่ต้องไล่เราไล่ไม่ทันหรอกพี่
นี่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 ตามมา
เออเออเออเดี๋ยวเข้าชาร์จไรเฟิลยิงเหรอ ไปไหนแล้วอ่ะ
ไปไหน
ไหน
กูก็ไม่รู้เสียงมันเงียบมันดับเครื่อง
ทิ้งเพื่อนแล้ว
มันดับ
เฮ้ยเรามา
เครื่อง
เครื่อง
นั่งแอบไหมเรามานั่งแอบไหม
เออนั่ง แบงค์แอบไปข้าวนั่งกินข้างบนนี่แหละ
<laughs> โอเคโอเคโอเค
เออเรากินก่อนเออกูกินข้าวก่อน ไอ้เหี้ยไม่ได้สักแต้มเลย
มันกำลังบอกกู
กูช่วยอีกแล้ว
ผมมึงนี่กู
Got a hop up here. Turbocharger.
เพื่อนบอกว่าเนี่ยฟาร์ม คราฟเก่ง
อืมตายปะ
ตายเลยมึง
กินข้าวในวงด้วยสบาย
Grappling.
สบาย หยิบคอมากะลอดีกว่า คราฟไว้ให้ใจดีซะด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Hostile over there.
แล้วว่ะ
สองตี้สองตี้
พี่คูณซ้ำ
Opening fire. Target spotted.
เอ้ยคนละตี้นะ มีตัวใหม่แล้วก็ออกเทน
โคโยตี้
ใช่คนละตี้
นั่งก่อนกินก่อน
Hostile spotted.
ค่อยดูข้าว
หนูจะชาร์จเอากล่อง
Made a hit.
มีเรท ด้วย
Target spotted.
อย่าไปยิงมันกูจะโดนยิง
พี่ก็นั่งหมอบไง โอ้ยจะโดนได้ไง
ขอกินข้าวก่อน
ก็กินไปดิ
Made a hit.
Enemy over there.
พักเคเบิลนั่งส่องมาหงาย
Hostile over there.
งั้นไปครับคิวแบทก่อน
จะเล่นกับพี่เหรอไอ้หนู ไปไหนแล้วล่ะไม่ยิงแล้วเหรอ
Crafting.
ต้องครับต้องเดินด้วยทอง
โดยทอง
Enemy over there.
ทองไม่มีลูก
เหลือ30 damage
เนี่ยข้าวมันวิ่งไป
เออเห็นแล้วมันสองตีอ่ะ ขออีก30 damage
ได้ป่ะ พอกิน หน่อย
Made a hit.
โอ้8 damage เอง
มันทิ้งเพื่อน
ใช่มันไม่เอาหรอก กูก็ทิ้ง
เลว
Repairing myself.
มันไปนู่นแล้ว
Got him. Target over there.
เป็นกูทิ้ง แต่ความจริงอะไอ้บังแม่ง รักเพื่อนนะเว้ยคือมันสโมกให้เพื่อนอะไอ้เหี้ยเพื่อนหนีไปได้อะ ไปใกล้ๆเลยเข้า
Target acquired. There.
เข้าเร็ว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 
เร็วอะไรอ่ะ
Shields are depleted. Recharging. Recharging my shields.
ร้อยกว่าร้อยกว่า ร้อยกว่าร้อยกว่า
แบงค์ยัดเข้ายัดอ่ะเพราะเข้ามีแมปติกอ่ะ
ไปไปไป
นี่แบงค์อยู่นี่สองตัวสองตัวสองตัว ก็แตกเลดเลดเจ็บเลดเข้าเลือดเลดเหลือน้อยเดียว
Hostile close.
เหลือนิดเดียวแบงค์
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
Target over there.
น็อกน็อกน็อก
เลดเหลือหนึ่งน็อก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโดน
I downed an enemy.
ผม ปั๊มใหญ่
ปั๊มเลยแบงค์
มีชาเลเฟิลยิงมา
Phasing.
ซ้ำให้หน่อย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
อีตี้จะเข้าแล้วพี่อีตี้เข้าแล้ว
เข้าขึ้นข้างบน
กลับกลับกลับพี่กลับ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 
กลับข้างบนกลับข้างบนกลับข้างบน
Recharging my shield.
พี่ออฟพี่ออฟอันตีขึ้นมา
Listen, let's move here.
เออ
เดี๋ยวดูให้
มันมีคนนึง
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
Hostile spotted.
ล่าสุดมันมีแฟลชไปเดอร์ปิงมา
นี่ไง เดี๋ยวข้าขอปั๊มก่อนนะ
ก็แตกเข้าเลยเข้าเลย30
ใจเย็นใจเย็นข้าขอปั๊มก่อน แบงค์
Need to
เอ้ยมันมีชิวทอง
ซ้ำดิซ้ำพี่ออฟอยู่ข้างล่างซ้ำให้เลยเดี๋ยวเข้ากันในข้างบนนี้ให้
Have contact with target.
150บาคลี่
มันปาระเบิดมา
101
ขอบคุณจุ่ม ค่ะคุณน้อง
Eyes are open though.
พี่ออฟพร้อมไหมพี่ออฟอยากชาร์จอะ
ม้า
เดี๋ยว
มันหนี มันหนีมันหนีมัน หนีชาร์จไหม
Hostile over there.
ปั๊ม Phoenix แต้มหนึ่ง
เข้าอยู่กับแบงค์
อ๋อ
One.
น็อก
สวย
อาจจะไม่ต้องเก็บหมดก็ได้นะแบบว่าไอ้ตี้จะเข้า
ใช่
ปล่อยไว้ปล่อยไว้ ได้
เฮ้ยหน้าผม
แบงค์ 24 24
Over there.
I killed an enemy.
อยู่ตรงนี้มีโลบ้า เกาะ
That enemy shield.
น็อก
สวย
ไอ้เหี้ยได้แต้มเดียว โมจะกิน
Enemy down.
พี่คีบ ทอง
Extended light mag here.
เออเอา พิชชิปมา
Level 3.
พิชชิปทองกูจะยิงโดนไหมเนี่ย
30 seconds remain. The ring is nearby.
ที่คลองทิพย์
พี่ทองเจือ
ป้าเข้าวง
ผมไปดูกระสุนลายหน่อยแป๊บหนึ่ง
ตุลไลข้างตบข้างบนมีเยอะมาก
เยอะมากเลยนะพี่ นะจ๊ะพี่จ๋าโอเคได้แล้วพี่
yes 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 เยอะมาก
ไป
yes
หามุม
มีแวตสี่อัน
แบงค์หยิบมาให้ได้ไหม
yes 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 yes
It's close at least.
ไม่มีเลย
พอแบตมั่ง
Dibs.
เดี๋ยวเอาชิ้นเล็กมาเดี๋ยวเอาชิ้นเล็กมา
แบ่ง กันแบ่งกันนะลูก
จริงๆข้าววิ่งมาดีกว่านี่
อันยองค่ะคุณยูสวัสดีค่ะ
พออันหนึ่งพอแล้ว
ขออันหนึ่ง
เลยเต็มเลยพี่
อันไหนโตอีก
นี่ไง
Rings coming in.
หนึ่ง
เศษเยอะมากเลยเนี่ย แบบที่เรายิงไปแล้วตีนั้นก็หายไปหนึ่ง
เออ อ่าฮะ
ไปเล่น
เอ้ยตรงนู้น
มีแต้ม
Over there.
มีแต้ม
แบงค์
เอ็ม
กันไหม
มีสามละ
เก่ง
ถ้ามีแต้มไปเล่น
มีแต้มเดียว
วงอะไรไหม
หาวงหาที่สูงอ่ะ
คนน่าจะเยอะ
มีแต้มเดียวเอง
Care package coming in.
เอาพอ save ได้ save ได้ไม่เป็นไร
<laughs> หรือไง
save ได้ save ได้ save ได้
เดี๋ยวก็ได้มันยิงกันอย่างเงี้ย
ทีมไม่ทีเหลือก็ได้ ยังก้าวตีอยู่เลยกินข้าวก่อน
เข้าไปแล้วกลัวว่าจะตีแจม
ขอกินข้าวก่อนละกัน
ได้เลยพี่ เดี๋ยวดูวงบีบอะ วงไหมไหมเออ เล่นไหนดิเล่นแถวนี้ไหม
มันยิงกันตรงเนี้ย
ไม่หมายกูได้แต้มเดียวเองวะ
แบงค์
Hostile over there.
โอเค
โอ้
เอาไปแจมเลยปะล่ะ
ยยิงฟรี ใช่
ไปมุมนี่ไปมุมนี่มามองนี่มองนี่
เหลือ8 ตี เราไปหาเล่นวงมีที่สแกนวงมาแบงค์
นี่มันตายแล้วมันตายแล้วมันเพิ่งตายเร็ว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 
อืมสแกนอยู่
เพิ่งตายเลย
กำลังดูอยู่ทำไมเขาไม่เห็น
เนี่ยพึ่งตกลงพึ่งใต้หรือคนใต้
นี่มันมี portal ด้วยเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ย มันอันติเออ
Danger, move.
เฟดอีก
เอาก็แต่
เฟดอีก
เฮ้ยโดนจับตัวโดนจับตัว
ใครโดน น่าจะเป็นศพ
มันโดนจับตัว
เปลี่ยนกันไปแล้ว
น่าจะเป็นศพ มันพอท่อไปอ่ะ
Let's go this way.
วิ่งดิวิ่งดิเอ๋ นู่นมันไปนู่นแล้วมันไปนู่น
ไปไหนแล้วว่ามองไม่เห็นเลย
ตามค่อยมาตามค่อยมาตามค่อยมา
พี่
เฮ้ยขึ้น
เบรกก็แตก
เดี๋ยวพี่ดึงตัวเอง
เอ้ยไม่ได้
Reloading.
พี่ออฟดึงตัวเองพี่ อ่ะมันมีชุบทอง
กันให้ เออ เออ
เลดชุบทอง
ไอ้เหี้ยกูไม่
ยอบ
ปะ
ได้แต้มแก้ว
เลดชุบทอง
สวย
ไม่กูไม่ได้เลยสัก
สวยเลย
Last member's down.
แต้ม อะไรวะ
<laughs> ของมันจริงว่ะคลิป
กูไม่ได้สักแต้มเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ป้าเข้าวง
The ring's close.
เปิดสวยๆเลย
มันมีตรงนู้นอีกที่หนึ่งนะ เปิดสวยมากพี่
เปิดล้มอ่ะกูนะ
นี่
เฮ้ย
ตรงนี้ ก็แตกเลย
โอ้ยน็อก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 
สวยสวยเข้าดิรออะไรครับ
Ten Arc Star out.
แต่วงมานะแต่เรา
เออไม่เป็นไรรีบยัดไป
ก็หิว
นั่น
เหลืออีกตัวนึงอ่ะออกเทนอ่ะ
พี่ยอมไม่ได้อีกแล้ว
กูไม่ได้อีกแล้วไม่ทัน
งั้นเข้าวงเข้าวงเข้าวงไปแบงค์มี10ลายป่ะเพื่อน
ใช่แล้วเข้าวงมา ไม่มีเอ้ยมี
Need to recharge
ทำ
ไม่ต้องหรอกไม่หรอกเดินก่อนเดินก่อน
วิ่งเถอะ
Standing by for care package.
6 แต้มแล้ว
ป่วยไม่ต้องคิงกูตบให้
เก้าแต้มแล้ว
<laughs>
ไม่ต้องคิงกันเลยทั้งคู่เลย
<laughs>
ป่วยกูแต้มเดียวเนี่ย งงเลย
Need to recharge my shield.
ยิงไป800
800
แต้มเดียว
ยิงไป1,000 กว่า
แต้มเดียวเลย
หกคู่ร้อยเดียวค่ะ
6 คู่ร้อย
คุณฮาร์ดเป็นไรอ่ะร้องไห้ทำไม
เดี๋ยวกินข้าวให้หมดก่อน
ไปหามุมเล่นกัน
เนี่ยเล่นแถวนี้ก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเราดูวง
เล่นสูงสูงอ่ะเออได้ตรงนี้น่าจะไม่มีหลังอ่ะ
เดี๋ยวดูวงเดี๋ยวดูวง
เต็งสัสๆเลยบวก22ไอ้เหี้ยเอ้ย
วงตรงนู้นไป ไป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 ในนี้เดี๋ยว
airdrop มีคนมั้ยน่ะ
Care package over there.
จะไปดูไหมล่ะ
ไม่เพราะมีคนจ้างนะ
เฮ้ยคน
Over there.
ถอย
โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูกำลังกินข้าวเลย
ไม่แต่เราต้องไปเล่นตรงนี้ไหมเราไปเล่นตรงนี้ดีไหม
อ๋อมีข้างบนนี่มันยิงข้าวนี่หว่า
อืม
ยิงใครไม่ยิงมันยิงการไรเฟิลเหรอ
เนี่ยมันเล่นตรงนี้
เอ้ยมันก่อข้าว
มันเพิ่งเกิดมีฝั่งซ้ายก็มีนะ ไป
Hostile spotted.
เล่นกับแบงค์พี่อ๊อฟ
This way.
เล่นกับแบงค์อยู่แล้วปกติก็เล่นด้วยกันเนี่ย
เออ
ใช่
คนตีนได้ตีนนะ
โอ้ยกูลง
แล้วเล่นทางนี้ อย่าล่มพี่อย่าล่ม
เฮ้ยเริ่มแล้วนี่ไง
นั่นโอ้
ชุบชุบชุบมันไม่
Should go here.
ข้าวมีเป่าทองข้าวมีเป่าทอง
ชาร์จหรอก เชื่อผม
This won't hurt. Hold on.
ถ้ามันไม่โง่มันจะ
นั่นไงไม่ชาร์จแบงค์มีอะไรกลางโลกไหม
Coming in.
เฮ้ยเหี้ยมันวิ่งอะ เออมันน็อกหนึ่งมันน็อกหนึ่ง
เอออยู่ตรงไหนอะแบงค์
เออ ตรงหลังนี้
ก่อแตกแบงค์
เออ
น้องสองเหลือตรงนี้ไอ้อ้วนพี่ออฟไอ้อ้วนอยู่ข้างบน
Reloading. Contact with target.
เข้าก่อแตก
ที่จะชาร์จล่อ
ไอ้อ้วนกระดก ก่อแตก เออ
เออกูได้อีกสักแต้มหนึ่งก็ยังดี
ๆไม่คือ
Recharging my shields.
ใช่ไหม
ผมคิดว่าไอ้เหี้ยมันไม่ชาร์จอยู่แล้วเว้ยถ้ามันเล่นเป็นอ่ะ ไม่รู้อ่ะมันอยู่ตั้งไกลอ่ะ
เออใช่แล้วอีกอย่างมันไม่กลัวตี้เติร์ดเลย
แล้วมันไม่ได้มี skill มันวิ่งตุ๊บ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 เลยอ่ะผมก็ว่าเอ้ยไม่น่าชาร์จหรอก
เออ นี่ไงไม่น่าชาร์จเนี่ ยตีเศษเนี่
Opening fire.
ย
Target over there.
ตีเศษไอเลดอะ
สักสองแต้ม
ไม่คือปกติ
ตีเศษเลด
ไอ้ดีเดี๋ยวที่เหลือพี่เก็บเองที่เหลือ
มันไม่น่าชาร์จว่ะไอ้เหี้ยอยู่ตั้งไกล
ตีเศษเลด
บอกเลยว่าเดี๋ยวที่เหลือพี่เก็บเอง
ออกเทนนะตัวเดียวนะเก็บเองเหรอ
เออจัดไปพี่
ออกเทนนะ
เก็บเองนะ
เออที่เหลือพี่ เก็บเอง
Target spotted. Focusing.
เดี๋ยวที่เหลือพี่เก็บเอง ไม่ต้องห่วง
Healing up.
คือผมกระโดด
ได้
Resurrecting
เดินขึ้นไปใช่ไหมแบบมันเดินตุ๊บตุ๊บกันสามตัวเลยอ่ะ
ไม่สี่ตี้
สบาย แล้วเข้าโดน skill ไงประเด็นน่ะ
ปล่อยมันก่อนนะ
เออ
ปล่อยมันก่อนปล่อยมัน
เฮ้ยมีกระสุนลูกซองไหมกระสุนลูกซองจะหมด
ไม่เล่น
ไม่มีลองหาด้วย
ศพพวกเนี้ยอะไรแดงๆวิจีเจ็ด
G7 Scout here.
อีกศพอยู่ไหนอะแบงค์
อีกศพอยู่ตรงนี้ อยู่หลังนี้มันเดียวยิงน็อกไป
มีคนเลงข้าวมีคนเลงข้าว
อ้าว
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนข้างบน
เข้ามาเล่นฝั่งนี้
ผมไม่ได้
Opening fire. Getting shot at.
ข้าจะหาอีกศพหนึ่งศพเลดอะเพราะมีสองศพอยู่ตรงข้าวแล้วอะเขาไม่มีกระสุนลูกซองแล้วอะอยากได้เพิ่ม
อืม เนี่ยกระสุนลูกเหรอ
บนนะขึ้นบนนะขึ้นบนนะ
มาโอเคโอเคใจเย็นพี่
เอ้ยพี่ต้องเล่นตรงนี้พี่ต้องเล่นเราต้องเล่นตรงนี้พี่
ใจเย็นพี่ออฟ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 
เล่นทางนี้เล่นทางนี้
โอเคโอเค กูโดนอีแล้ว
ใช่พี่ใจเย็น
เนี่ยระวังตรงเนี้ยพี่มันมีที่หนึ่ง
นี่ มัน มีตีหนึ่งมีตัว
Reloading.
ไม่เข้านี่
เดียวตัวเดียวตัวเดียวแบงค์ตรงเนี้ย
โอเคโอเค
มันยิงข้าวอยู่
เอ้ยรอวงเข้ารอวงรอวงรอวง
พี่ออฟ โอเคโอเค มันมีตัวเดียว นะออกเทนพี่อยู่ตรงนั้นไม่ได้พี่
Patching myself up.
ออฟอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
Making contact with enemy.
เดี๋ยวมันต้องวิ่งเดี๋ยวมันต้องมาหาเรา
ใช่
เนี่ยแล้วมันจะต้องโดนอีกตี้ยิงด้วยถ้ามันวิ่งมา
เดี๋ยวข้าแอบยิงตรงนี้อ่ะ
อืมรอ
มีคนอยู่ทางขวาข้าว
They spotted me. I'm taking
โอเค
60 60
shots.
ดูฝั่งนั้นไหมผมดูฝั่งหลังให้
เออดูตรงนู้นให้ข้าวหน่อยพี่ออฟพี่ออกเยอะพี่
Recharge.
พี่เล่น snipe ปะล่ะเอา snipe ปะล่ะ
ไม่
เผื่อพี่จะได้อ่ะ
ไม่เป็นไร
Recharging my shields.
พี่อย่าวัดกับมันเยอะอะ พอน็อกเสร็จแล้วเราเสียเปรียบ โอ้โหไอ้เหี้ยถาดทีเดียวแตกเลย
Recharging my shields.
เดี๋ยวมันต้องมา
อันยองค่ะคุณเตลิม
ถ้าฝากดูฝั่งนั้นไว้นะ
ได้เข้าดูข้างหลังนี่ให้
มันวิ่งมาเลยอ่ะ
Need to recharge my shields.
เขาไม่เห็นเออมันลงมาข้างล่างแล้วอ่ะมันเตรียมชาร์จแล้วไอ้ตีเนี้ย
Enemy over there.
เฮ้ยเหี้ยมันอยู่บนหัว
ขึ้นบนไหม
ไม่
ได้
จะขึ้นเหรอ
ไม่รู้เราต้องขึ้นไปเล่นกับมันแล้ว
เฮ้ย เธอว่าอ่ะ ไป
นัดเดียว
ตามมันเลยแบงค์
ตามไม่ได้
เพื่อน
ก็แตก
ตามมาก่อนเลยแบงค์พี่ออฟเป็นไงบ้างพี่
ครับ
ทีเดียว
น้องข้ามน้องว่ะ
This time I'm down.
เขาชุบตัวเองได้
ก็แตก
สวยเหลือตีสุดท้ายตีเศษ
อ้าว เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวพี่เอาค่อยๆเล่น
ออกเทนพี่ออฟให้พี่ออฟเขาได้แต้มพี่ออฟไม่มีแต้ม
อ่าฮะฮะ
ได้แล้ว ยิงเลย
ตัวเดียว
เออ
I've made my choice.
ได้แล้ว